บาคุระร่างมืดที่เคยต่อสู้กับยูกินี่ว่าเลวแล้วนะแต่ไอจอมโจรบาคุระคนเนี้ยเลวยิ่งกว่านั้นอีก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ The Enemy ครับศัตรูในวันนี้นะครับมาจากเรื่อง ยูกิโอ ภาค Duel Monster นะครับคือด้วยการที่ว่าร่างศัตรูภาค ไฟว์ ดี อยู่นะแต่ทีนี้เอ๊ยยังเหลือศัตรูเก็บตกจากของภาค Duel Monster ที่ยังไม่ได้ทำนะครับก็มาตามเก็บกันให้ครบเนาะซึ่งในช่วงศึก Duel ท้าฟาโรห์เนี่ยก็จะมีสามตัวอยู่หลักๆนะครับก็คือจอมโจรบาคุระอาคุนาดีแล้วก็จอมมารโซกนั่นเองครับซึ่งก็จะไล่เรียงกันนะครับผมอีกสาม อี พี นี้ให้จบเนาะแล้วก็ The Enemy step ถัดไปที่ผมคิดไว้ก็คือจะเป็น ยูกิโอ ภาค ไฟว์ ดี อาจจะมีการสลับสลับกับของ Gash Bell นิดนึงด้วยนะครับอ่ะก็เป็นอีกขั้นหนึ่งเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือเคลียร์ของ Duel Monster ให้จบโดยที่ว่าศัตรูของคลิปนี้ก็มีความน่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับก็คือในเรื่อง ยูกิโอ เนี่ยพอขึ้นชื่อว่าเป็นแบบว่าการเล่นการ์ดการ duel กันเนาะก็จะต้องมีการ duel กันต่อสู้กันนู่นนี่นั่นแต่ว่ารูปแบบการต่อสู้ของจอมโจรบาคุระที่มาเป็นศัตรูกับพวกยูกิในของศึก Duel ท้าฟาโรห์เนี่ยมันก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ว่าไม่ใช่เป็นการ duel แบบมีตัวเลขนู่นตัวเลขนี่ขนาดนั้นแต่ก็จะเป็นการวัดความแข็งแกร่งของพวกมอนสเตอร์ที่เอาไว้ปะทะกันเป็นหลักนั่นเองครับซึ่งจอมโจรบาคุระในฐานะศัตรูนะครับถือเป็นหนึ่งใน part ของการที่บาคุระร่างมืดมันก็มีการ control นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยศัตรูที่เป็นจอมโจรบาคุระก็กล่าวได้ว่ามีส่วนเอี่ยวกับตัวบาคุระร่างมืดและเดี๋ยวตรงเนี้ยไปขมวดใน อี พี ของจอมมารโซอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตัวจอมโจรบาคุระที่เป็นศัตรูกับอาเทมในของภาค Duel ท้าฟาโรห์นี้นะครับจะมีเรื่องราวอะไรบ้างก็ไปรับฟังคลิปนี้กันก่อนเลยครับถ้าเอาเป็นตัว character ของบาคุระที่เป็นจอมโจรอยู่ในโลกแห่งความทรงจำที่อาเทมต้องไปเผชิญนะครับเขาเนี่ยมีอดีตเนาะกับการที่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านคูเอลนาครับซึ่งหมู่บ้านคูเอลนาเนี่ยครับจะเป็นหมู่บ้านที่เรียกว่าต้นกำเนิดของพวกไอเทมพันปีเลยครับก็คืออาคุนาดีนเนี่ยมีการระดมกำลังพลไปเนาะก็คือแบบจะสร้างไอเทมพันปีแล้วก็จำเป็นต้องใช้ศาสตร์ของการเล่นแร่แปรธาตุแห่งความมืดแล้วก็สร้างสรรค์ไอเทมพันปีขึ้นมาซึ่งจังหวะที่มีการบุกเข้าไปนะครับก็มีการฆ่าล้างบางหมู่บ้านคูเอลนาขนาดที่ว่าตัวอาคุนาดีนะครับค่อนข้างมั่นใจเลยนะว่าเขาสังหารคนในหมู่บ้านไปจนเกลี้ยงแล้วครับผมแต่จอมโจรบาคุระเป็นคนที่มีชีวิตรอดจากเหตุการณ์ครั้งนั้นมาได้ครับโดยที่ว่าตอนที่อาคุนาดีมีการสร้างไอเทมพันปีเสร็จแล้วเรื่องราวตรงนี้ก็คงอยู่ในการรับรู้ของจอมโจรบาคุระนั่นแหละครับซึ่งจอมโจรบาคุระที่หนีรอดไปได้เขาก็จะไปใช้ชีวิตของเขาในสไตล์เร็วๆของเขานั่นแหละครับแล้ววันที่อาเทมได้สถาปนาขึ้นเป็นฟาโรห์เนาะก็คือช่วงเริ่มศึก Duel ท้าฟาโรห์เลยครับที่ว่าตัวยูกิอีกคนนึงเนี่ยเขาก็ชูการ์ดสามเทพมายาต่อหน้าแผ่นศิลาซิแล้วทีนี้แผ่นศิลานั้นก็ดูดวิญญาณของยูกิอีกคนหนึ่งเข้าไปครับซึ่งการดูดเข้าไปตรงนี้นะครับตัวอาเทมปรากฏขึ้นมาปุ๊บก็เอ้าเดี๋ยวก่อนเป็นฟาโรห์มาประชาชนก็แบบว่าเคารพบูชากันนะอ่ะซึ่งยังงงๆอยู่แล้วทีนี้ก็ได้รู้เรื่องราวมากขึ้นนะครับว่าโอเคมีการสถาปนาแล้วนะ แล้วก็จะมี หก นักบวชที่คอยรับใช้ดูแลองค์ฟาโรห์นะ แล้วระหว่างนั้นนะครับก็จะมีเรื่องราวของบาคุระนี่แหละที่ว่ามันเข้ามายังโลกความทรงจำพร้อมกับอาเทมใช่ไหมแล้วทีนี้ไอ้ character เนี่ยมันกำหนดมาว่าวิญญาณกลับเข้าสู่ตัวละครที่ตัวเองเป็นซึ่งยูกิคนหนึ่งเป็นอาเทมไปแล้วตัวบาคุระมาโผล่ในฐานะจอมโจรที่กำลังถูกจับกุมตัวอยู่นะครับแล้วเขาเองก็รอดมาจากการจับกุมตัวนั้นได้ด้วยการได้สติมาว่าโอเคจะเดินเกมแบบนู่นแบบนี้นะแล้วก็จะไปทักทายองค์ฟาโรห์กันซะหน่อยซึ่งตัวนี้เบรกไว้ให้นิดนึงก่อนเลยนะครับว่าก่อนจะมาเป็นจอมโจรบาคุระตัวนี้เนี่ยบาคุระร่างมืดที่มันจะมาเล่นเกมแห่งความมืดกับตัวอาเทมตัวนี้เขาได้เตรียมการบางอย่างไว้นะครับนั่นก็คือการเอามอนสเตอร์ที่ชื่อเดียบาวไปเอาพลังของ Blue Eye White Dragon มาเพื่อที่จะเตรียมการต่อกรกับอาเทมครั้งนี้คือเป็นการเตรียมการที่แบบเผื่อไว้นะครับซึ่งก็ได้ผลจริงๆนะบาคุระนะครับเข้าไปทักทายฟาโรห์ไปรื้อสุสานของอาคุนัมคานอนผู้เป็นพ่อของอาเทมมาด้วยนอกจากนั้นแล้วยังใช้คาหรือถ้าเป็นภาษา Duel Monster ก็คือเป็นมอนสเตอร์นั่นแหละนะในการต่อสู้กับพวกหกนักบวชไปนะครับโดยที่ว่าหกนักบวชไม่สามารถต่อสู้กับเดียบาวได้เลยครับเดียบาวมันก็แข็งแกร่งขนาดที่ว่าทำให้นักบวชแย่ไปแล้วแล้วทีนี้พอถึงคราวจะเอาชีวิตอาเทมเลยตรงเนี้ยอาเทมก็บอกว่าลืมไปแล้วหรือไงบาคุระว่าฉันมีข้ารับใช้ที่แข็งแกร่งที่สุดของฉันอยู่นั่นก็คือสามเทพมายานั่นเองซึ่งจังหวะนั้นอาเทมก็สามารถที่จะอัญเชิญโอเบลิสออกมาได้ซึ่งโอเบลิสนั่นนะครับสามารถเอาชนะเดียบาวได้เนาะแต่ว่าเดียบาวที่บาคุระมันเตรียมการไว้นะครับไปดูดพลังของ Blue Eye White Dragon ตอนสู้กับไคบะก่อนหน้านี้มาแล้วเนี่ยมันก็สามารถใช้พลัง Burst Stream ในการที่จะโจมตีปะทะกับโอเบลิสได้นะครับซึ่งการโจมตีครั้งนั้นก็ทำให้การต่อสู้ครั้งนั้นจบลงด้วยการไม่รู้ผลไปก่อนเนาะบาคุระมันก็หนีรอดออกมาได้หลังจากนั้นมันก็เตรียมการอีกครั้งหนึ่งว่าจะไปบุกรุกฟาโรห์อีกทีนึงยังไงเพราะที่จริงแล้วถ้าเอาง่ายๆเลยคือจอมโจรบาคุระมันต้องการชีวิตของฟาโรห์อยู่แล้วครับแล้วการมาของจอมโจรบาคุระก็สร้างความฉงนให้กับอาคุนาดีนอย่างที่บอกไปนั่นแหละนะว่าที่เขาเคยไปสร้างไอเทมพันปีที่หมู่บ้านคุยอาน่าแล้วตอนนั้นคิดว่าไม่มีใครรอดชีวิตอยู่แล้วแล้วไอคนเนี้ยมันตั้งใจที่จะยึดครองไอเทมพันปีของคนทุกคนที่อยู่ในนี้และมันเป็นผู้เหลือรอดจากหมู่บ้านคุยอาน่าเหรอเนี่ยอ่ะก็จะตกใจกันไปเบอร์นี้นะครับแล้วทีนี้จอมโจรบาคุระที่หายไปทีนี้ก็เข้าสู่เรื่องที่ว่าอาเทมต้องค่อยๆปะติดปะต่อเรื่องราวแล้วว่าเขามีความทรงจำอะไรที่พอจะสืบสาวได้ไหมชื่อของเขาคืออะไรยังไงนะครับแล้วทีนี้จอมโจรบาคุระมันก็จะได้เข้าปะทะกับมาฮาโดครับซึ่งมาฮาโดนะครับก็จะเป็นนักบวชที่ใช้คำว่าน่าจะจงรักภักดีต่อฟาโรห์ที่สุดแล้วนะครับคือด้วยการที่ก็รู้อยู่นะว่าบาคุระเนี่ยมันร้ายกาจแค่ไหนแต่ว่าเพื่อปกป้องฟาโรห์และปกป้องประเทศนี้เขาก็ยินดีที่จะสละชีวิตซึ่งมาฮาโดที่ไปต่อสู้เดี่ยวกับบาคุระนะครับเพื่อที่ว่าเขาต้องการที่จะปลดปล่อยพลังเต็มที่เนาะก็ต้องใช้วิหารพิเศษนิดนึงในการที่จะแบบว่าปลดปล่อยพลังได้สุดยอดมากๆซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมฝีมือของมาฮาโดเนี่ยพอที่จะต่อกรกับบาคุระได้แต่บาคุระมันเหนือไปกว่านั้นอีกครับผมมันก็ใช้เดียบาวของมันนี่แหละเล่นแร่แปรธาตุมีการพลิกแพลงการต่อสู้เล่นงานมอนสเตอร์ของมาฮาโดได้อยู่เรื่อยๆนะครับจนถึงจุดที่ว่ามาฮาโดเองเขาต้องการสละชีวิตนะคือใช้บาร์ซึ่งเป็นพลังชีวิตของตัวเองรวมร่างกับคาซึ่งเป็นมอนสเตอร์ที่ตัวเองใช้ควบคุมกำเนิดเป็นคาที่เป็นจอมเวทมนต์ดำนะครับซึ่งเขาก็รวมกับ Magician of Illusion นั่นแหละครับแล้วทีนี้เนี่ยพอกลายเป็นจอมเวทมนต์ดำเสร็จแล้ว ต่อสู้กับบาคุระไปบักตอนนั้นนะใช้คำว่าบาคุระมันชนะก็ได้ครับแต่มาฮาโดเนี่ยยังถือว่าปลอดภัยในฐานะการเป็นวิญญาณ Duel Monster เนาะแล้วทีนี้บาคุระมันก็หายไปอีกรอบนึงครับแล้วตอนนั้นจอมโจรบาคุระมันก็ได้วงแหวนพันปีจากมาฮาโดมาการได้วงแหวนพันปีมามันก็สืบสาวเรื่องราวไปเจอกับตัวละครตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าอาคุนาดีนตอนแรกเนี่ยคิดว่าบาคุระจะทำร้ายอาคุนาดีนนะครับแต่ว่ายังไม่ก่อนครับเขาต้องการหลอกใช้อาคุนาดีนนะให้แบบว่าไปยืนหน้าแผ่นศิลาของสามเทพมายาแล้วจังหวะที่บาคุระต่อสู้กับสามเทพมายาเนี่ยแกก็กะจังหวะดีๆแล้วก็โจมตีใส่แผ่นศิลาซะและถ้าเกิดว่าสามเทพมันเสียท่าปุ๊บเนี่ยฉันจะลอบโจมตีสามเทพมายาของฟาโรห์อีกทีนึงอ่าซึ่งบาคุระมันก็เตรียมกับอาคุนาดินไว้ตรงนี้ก่อนหลังจากนั้นมันก็บุกเข้าปะทะกับอาเทมอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นการโจมตีเมืองของฟาโรห์ที่ว่ามีคนในหมู่บ้านตกอยู่ในอันตรายนะครับกับการที่มอนสเตอร์ระดับแบบเทพโอซิริสอย่างนี้หรือกระทั่งเดียบาวที่มันก็มีการวิวัฒนาการแบบเพิ่มพลังไปเยอะแล้วใช่ไหมอาเทมเองก็พยายามที่จะปกป้องคนในหมู่บ้านไปด้วยต่อสู้ไปด้วยซึ่งตอนแรกอาเทมก็เกือบแย่แล้วนะครับแต่ก็สามารถหลอกล่อบาคุระได้ว่าแบบจะมอบตัวต่อพันปีให้นะและจังหวะที่มอบตัวต่อพันปีให้อาเทมก็คิดจะลอบโจมตีบาคุระนั่นแหละครับแต่บาคุระมันรู้ทันครับผมมันก็จะลอบโจมตีฟาโรห์อีกทีนึงขณะที่ฟาโรห์หรืออาเทมเนาะผมอาจจะเรียกสลับกันบ้างนะคือกำลังแบบแย่อยู่ใช่ไหมพวกนักบวชก็ตามรอยมาได้นะครับแล้วก็ได้ร่วมเข้าต่อสู้กับจอมโจรบาคุระจอมโจรบาคุระมันก็สู้ไม่ค่อยไหวครับผมมันก็ค่อยๆร่นถอยร่นถอยมาเรื่อยๆจนไปถึงหุบเหวแห่งหนึ่งที่ว่ากำลังจะโจมตีตัดสินกันใช่ไหมแต่ว่าบาคุระอย่างที่บอกว่ามันเตรียมการกับอาคุนาดินไว้แล้วจังหวะที่มังกรฟ้าโอซิริสจะใช้แบบว่า Thunder Force โจมตีแบบว่าขั้นสุดยอดเลยใช่ไหมไออาคุนาดีนะครับมันใช้มีดในการโจมตีแผ่นศิลาทำให้โอซิริสชะงักแค่น่าจะวิสองวิเท่านั้นน่ะแต่เวลาแค่นั้นก็เพียงพอให้เดียบาวโจมตีสวนโอซิริสจนโอซิริสก็เละไปนั่นเองครับซึ่งจังหวะโอซิริสเละนี่คือแบบว่าตัวหายไปครึ่งนึงอะไรประมาณนั้นเลยเนาะแล้วอาเทมก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักณตอนนั้นครับซึ่งแน่นอนว่าระดับเดียบาวที่สามารถเล่นงานโอซิริสได้แล้วไอ้มอนสเตอร์ทั้งหลายของเหล่านักบวชนะครับก็ไม่สามารถที่จะต่อกรกับจอมโจรบาคุระได้เนาะอาเทมก็แทบจะสิ้นหวังแล้วแต่ทีนี้อยู่ๆพวกยูกิก็มาให้กำลังใจฟาโรซิอ่ะว่าฟาโรเนี่ยยังมีเพื่อนพ้องอยู่นะตัวอาเทมผู้เป็นฟาโรคนนี้จะยอมแพ้ไม่ได้อ่ะก่อนลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งยังเหลือเทพอีกตัวหนึ่งที่พอต่อกรกับจอมโจรบาคุระได้นั่นก็คือมังกรปีกเทพราซึ่งอัญเชิญรามาได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ราเป็น God Phoenix โจมตีใส่เดียบาวชนะแล้วครับผมจอมโจรบาคุระจบลงเพียงเท่านี้เย้ ซักเมื่อไหร่ล่ะครับผมซึ่งจังหวะที่เอาชนะบาคุระได้นะครับฟ้าสว่างแล้วเทพสุริยันมังกรปีกเทพราก็ให้แสงสว่างเปิดฟ้าให้แบบมีความสว่างไสวแล้วตอนแรกก็คิดว่าจะจบแบบ happy ending แต่อยู่ๆนะครับมันก็มีปรากฏการณ์ที่ว่าเวลาไหลย้อนกลับครับผมเป็นช่วงที่ว่าโอซิริสเนี่ยกำลังจะโดนเดียบาวโจมตีเผด็จศึกตอนนั้นนะครับนั่นหมายความว่าพวกยูกิเนี่ยยังไม่ได้มาปรากฏตัวตรงนี้ตัวอาเทมเองก็ยังไม่ได้อัญเชิญมังกรปีกเทพราแล้วทีนี้นะครับช่วงที่บาคุระมันโจมตีมันเปลี่ยนองศาการโจมตีทำให้อาเทมเนี่ยตกร่วงเหวไปนั่นเองครับจังหวะที่กำลังจะร่วงเหวเนี่ยก็ไปเอาตัวต่อพันปีมาได้ก่อนนะครับเท่ากับว่าจอมโจรบาคุระได้ตัวต่อพันปีมาอีกแล้วครับตรงนี้ถือว่าเป็นชัยชนะของจอมโจรบาคุระไปเนาะแต่ว่าเท่าที่พวกยูกิมีการสังเกตเนี่ยว่าแม้ว่าอาเทมจะร่วงหุบเหวไป แต่คิดว่าเนี่ยโลกแห่งความทรงจำที่เป็นความทรงจำขององค์ฟาโรห์อย่างอาเทมนะตอนนี้พวกเรายังอยู่ในโลกนี้ได้อยู่หมายความว่าตัวอาเทมน่าจะยังมีชีวิตอยู่นั่นเองครับซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะพอตามตัวไปถึงอาเทมเสร็จแล้วแล้วทีนี้พวกนักบวชก็ตามรอยไปเจอด้วยแล้วก็ได้รู้ว่าจอมโจรบาคุระตอนนี้มันไปกบดานอยู่ที่หมู่บ้านคุยเอน่าเพื่อที่จะใช้ไอเทมพันปีทั้งเจ็ดเนี่ยในการวางลงไปในแผ่นศิลาตาประทับเพื่อที่จะคืนชีพให้กับจอมมารโซกนะครับอันนั้นก็คือจะเป็นเป้าหมายของจอมโจรบาคุระแหละครับแล้วคราวนี้นะครับพวกอาเทมที่ได้บุกไปที่หมู่บ้านคุยเอน่าอีกทีหนึ่งเนาะคราวนี้ก็ได้เปิดศึกใหญ่กันอีกทีหนึ่งครับคราวนี้คือแบบเดียบาวมันก็ขยายตัวใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆจนแทบจะต่อกรไม่ได้แล้วใช่ไหมซึ่งพวกอาเทมก็ต่อสู้กันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็วงเล็บให้ตรงนี้นะว่าพวกยูกิเนี่ยโดนอาเทมห้ามให้ตามมาด้วยเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นศึกที่อันตรายมากจอมโจรบาคุระที่ฉันกำลังต่อสู้ด้วยอยู่ตอนเนี้ยมันไม่ใช่บาคุระที่เราเคยรู้จักกันในโลกนั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วพวกคู่หูรีบหนีออกไปจากที่นี่ซะซึ่งอาเทมที่ห้ามพวกยูกิก็ห้ามสำเร็จนะครับพวกยูกิก็ไม่ได้ตามมาจริงๆพวกนั้นก็ไปดำเนินภารกิจของตัวเขาเองแล้วพวกอาเทมที่ต่อสู้กับจอมโจรบาคุระครั้งนั้นนะครับตัวอาเทมก็จะได้คาตัวใหม่มาใช้งานจริงๆจังๆนะนั่นก็คือ Black Magician หรือก็คือจอมเวทมนต์ดำอย่างมาฮาโดนั่นเองครับผมซึ่งเขาก็คืนชีพมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบวกกับว่ามาน่าที่เป็นลูกศิษย์ของมาฮาโดก็มาร่วมศึกการต่อสู้ครั้งนั้นหรืออย่างไอซิสอย่างเซโตะอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยได้กับขวัญกำลังใจมาแล้วว่ามาฮาโดก็ยังอยู่เคียงข้างพวกเราอยู่เนาะพร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันโดยการต่อสู้ที่ดูเหมือนพวกอาเทมจะเริ่มได้เปรียบเนาะแต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้อยู่ดีครับเหตุเนื่องด้วยจากที่ว่าเดียบาวเนี่ยเวลาที่มันต่อสู้กับคาหรือมอนสเตอร์ตัวไหนมันชนะได้เสร็จปุ๊บมันก็ขโมยความสามารถมาแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆเนาะจังหวะที่ว่าบาคุระมันสามารถไล่ต้อนทุกคนโต้กลับไปได้เรื่อยๆแบบเนี้ยตอนนั้นนะครับแทนที่จะจัดการอาเทมขั้นเด็ดขาดด้วยการโจมตีไปเลยเนาะแต่ว่ายังอยากให้วิญญาณร้ายที่อยู่ที่หมู่บ้านคุยเอนาเนี่ยพิพากษาฟาโรห์ซิเพราะฟาโรห์คนปัจจุบันก็คือลูกของฟาโรห์คนที่แล้วอาเทมคือลูกของอาคุนัมคานอนที่ถือว่ามีส่วนร่วมในการที่จะให้กำเนิดไอเทมพันปีแล้วก็ฆ่าล้างคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ไปมากมายนะครับซึ่งต้องบอกว่าวิญญาณร้ายเนี่ยพิพากษาอาเทมแล้วแต่ว่าวิญญาณของท่านพ่อที่อยู่ในส่วนลึกของจิตใจอาเทมก็ปกป้องอาเทมไว้นะครับและหลังจากนั้นก็เป็นการโต้กลับของอาเทมอีกทีหนึ่งนะครับคนที่สามารถกำจัดเดียบาวได้ตอนนั้นก็คือจอมเวทมนต์ดำมาฮาโดนั่นเองครับผมเมื่อมาฮาโดปิดเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนั้นน่ะบาคุระถือว่าสูญเสียคาไปใช่ไหมพอสูญเสียคาเสร็จแล้วเนี่ยด้วยความดิ้นรนของมันมันก็ต้องการที่จะเอาไอเทมพันปีไปวางไว้ที่แผ่นศิลาอยู่ดีแต่ไอเทมพันปีก็ยังมีส่วนที่อยู่กับพวกเซโตะยังมีส่วนที่อยู่กับชาดาอะไรพวกนี้นะครับก็ยังไม่สามารถที่จะวางได้ครบสมบูรณ์แล้วระหว่างที่บาคุระมันดิ้นรนอยู่ตรงนั้นก็มีตัวร้ายอีกตัวหนึ่งโผล่มานี่แหละครับคืออาคุนาดีนที่มันแสดงตัวแล้วว่าตอนนี้มันต้องการหักหลังองค์ฟาโรห์เพื่อให้ตัวเซโตะนั้นน่ะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่แทนนั่นเองครับซึ่งตัวจอมโจรบาคุระที่สูญเสียพลังไปนะตอนนั้นก็ถือเป็นจุดจบได้ไหมนะครับบาคุระก็ร่างกายเป็นฝุ่นทรายไปนั่นเองครับโดยที่ว่าจังหวะสลายตอนนั้นนะอาเทมก็เริ่มเอะใจแล้วว่าได้ยินเสียงบาคุระอีกคนหนึ่งหรือเปล่าวะมันพูดว่าแกน่ะหมดประโยชน์แล้วที่ผ่านมาขอบใจมากเลยก็แล้วกันนะซึ่งพอพูดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยจอมโจรบาคุระร่างมันก็สลายไปแล้วทีนี้มันก็จะมีพลังประหลาดบางอย่างที่ทำให้พวกอาเทมเนี่ยขยับไม่ได้ พออาเทมขยับไม่ได้เสร็จปุ๊บอาคุนาดีนก็ไปเอาพวก item พันปีที่อยู่กับพวกเซโตที่อยู่กับไอซิสบวกกับว่ากุญแจพันปีที่อยู่กับตัวเองในตาพันปีของตัวเองอย่างเงี้ยก็เอาไปวางไว้ที่แผ่นศิลาทั้งหมดเลยนะครับซึ่งถ้าเรามากไปกว่านี้เดี๋ยวจะเป็นเรื่องของอาคุนาดีนไปเนาะจากตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าจอมโจรบาคุระสลายไปแล้วครับแต่ว่าหลังจากนี้มีการเปิดนิดนึงว่านี่แหละมันคือเกมแห่งความมืดขั้นสุดยอดที่บาคุระร่างมืดอะทำกับยูกิอยู่นะครับคือหมายความว่าเรื่องราวที่ผ่านมาราวๆสิบตอนนะครับมันเป็นเรื่องที่อยู่ในเกมแห่งความมืดระหว่างที่บาคุระร่างมืดกับยูกิอีกคนนึงเนี่ยเล่นกันอยู่เนาะแต่ว่ายูกิอีกคนนึงหรืออาเทมเนี่ยก็จะออกเป็นแนวที่ว่าไม่รู้ตัวนะครับว่าตัวเองอยู่ในเกมแล้วทีนี้พอตื่นขึ้นมาในกระดานเกมที่เล่นกันอยู่เนี่ยก็โอเคพอปฏิปต่อเรื่องราวได้แล้วแต่ตอนนี้จากที่ได้คุยกันเนี่ยจอมโจรบาคุระมันตายไปแล้วไม่ใช่หรือเท่ากับว่าเงื่อนไขชัยชนะของฉันน่าจะถูกเคลียร์แล้วไม่ใช่หรือไงแต่ทีนี้นะครับบาคุระมันบอกว่าตอนนี้ stage ใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นก็คือ stage ของการคืนชีพจอมมารโซกแม้ว่าจอมโจรบาคุระจะสลายไปแล้วเกมมันก็ยังดำเนินต่อไปและตราบใดที่ตัวอาเทมไม่จัดการกับจอมมารโซกแล้วก็พวกแกก็จะต้องตายกันทั้งหมดที่นี่เลยซึ่งนั่นก็จะเป็น stage ใหม่อย่างที่บอกไปสู่การเตรียมการเจอกับจอมมารโซกนะครับและระหว่างนั้นน่ะดราม่าอาคุนาดีนกับเซโตะยาวๆครับผมโดยจอมโจรบาคุระที่คิดว่าตายไปแล้วก็โผล่มาอีกทีหนึ่งด้วยนะครับก็คือบาคุระเนี่ยมันรู้ว่าไคบะเซโตะเนี่ยสนใจเรื่องความทรงจำที่มีต่อบลูอายด้วยนะครับก็เลยมาหน้าแผ่นศิลาเห็นพวกยูกิโจโนจิฮอนดะอันสึนอนสลบเหมือดกันอยู่ใช่ไหมแล้วพลังในตาพันปีก็คือทำให้ไคบะเนี่ยหลุดมาที่โลกความทรงจำด้วยพอมาที่โลกความทรงจำเสร็จแล้วอ่ะตัวบาคุระมันก็เอาพลังวิญญาณของเซโตะดูดไปเพื่อที่จะคืนชีพให้กับจอมโจรบาคุระครับซึ่งจอมโจรบาคุระกับอาคุนาดีนตอนนี้ถือว่าเป็นตัวหมากของตัวบาคุระร่างมืดที่กำลังดำเนินเกม อาร์ พี จี แห่งความมืดตรงนี้อยู่ใช่ไหมคือพอเรารู้แล้วว่าเขาเป็นหมากของบาคุระร่างมืดเหมือนกันปุ๊บอยู่ๆบทก็แยกกันเลยครับตัวอาคุนาดีนเนี่ยต้องการไปเคลียร์กับเซโตะก่อนว่าให้เตรียมการเป็นฟาโรห์องค์ใหม่ซะพ่อปูทางไว้ให้หมดแล้วนะแล้วทีนี้ตัวจอมโจรบาคุระมันก็หายไปเพื่อรอเขาดาวสู่การคืนชีพจอมมารโซนั่นเองครับซึ่งก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะครับหลังจากนี้บทบาทของจอมโจรบาคุระก็คือโผล่มาอีกทีนึงพร้อมกับเดียบาวร่างมโหฬารเนาะและร่างกายของเดียบาวร่างกายของจอมโจรบาคุระก็หลอมรวมกันตรงนั้นก่อเป็นมวลพลังให้จอมมารโซกผู้เป็น last boss ได้คืนชีพขึ้นมานั่นเองครับผมซึ่งนี่ก็จะเป็นการปิดฉากจอมโจรบาคุระอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองครับซึ่งถือว่ามีความซับซ้อนเยอะอยู่นะกับการที่ว่าเฮ้ยเป็นตัวละครที่เป็นตัวร้ายที่ตัวอาเทมต้องรับมือเป็นหลักแต่ใดๆก็ตามแล้วมารู้ที่หลังว่าเป็นแค่ตัวหมากที่ไอตัวบาคุระร่างมืดมันชักใยอยู่เบื้องหลังอีกทีหนึ่งก็เท่านั้นเลยครับเท่ากับว่าตัวบาคุระก็ถือว่ามีความซับซ้อนในแง่นี้เยอะเหมือนกันเนาะไหนจะเรื่องที่ตัวเองเดี๋ยวมีการเปิดเผยอีกว่ากูนี่แหละคือจอมมารโซกแล้วก็เข้าไปต่อสู้ในฐานะจอมมารโซกกับฟาโรห์อีกทีหนึ่งอะไรประมาณนั้นครับอ่าแต่ว่าเรื่องจอมโจรบาคุระจบเพียงเท่านี้ก่อนท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้เห็นถึงความซับซ้อนของมันเห็นถึงความเลวของมันสนใจเดียบาวที่ตัวมันใช้อะไรยังไงขนาดไหนหรือมีเรื่องราวอะไรอยากจะมาพูดคุยอยากจะมาเสริมเกี่ยวกับจอมโจรบาคุระตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ